เปิดจองตั๋วแล้ว รถไฟ Royal Blossom ชวนนั่งเที่ยวงานลอยกระทง 2568 แบบสุดโรแมนติก 3 เมือง 3 มนต์ขลังลอยประทีปสู่ 3 แผ่นดิน เชียงใหม่ สุโขทัย ลพบุรี เปิดตัวโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ Royal Blossom 3 เมือง 3 มนต์ขลังลอยประทีปสู่ 3 แผ่นดิน ชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมเปิดประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่บนขบวนรถไฟสุดหรู Royal Blossom สัมผัสมนต์เสน่ห์ 3 เมืองประวัติศาสตร์ได้แก่เชียงใหม่ สุโขทัย ลพบุรีระหว่างวันที่ 3 ถึง 6 พฤศจิกายน 2568 โปรแกรมท่องเที่ยวนี้เป็นการต่อยอดความร่วมมือระหว่างการรถไฟ และมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางตามบันทึกข้อตกลง MOU ด้านบริการวิชาการและการวิจัย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวทางรถไฟเชิงวัฒนธรรม ผสมผสานความงาม ทางประวัติศาสตร์วิถีชีวิต และความโรแมนติกของเทศกาลลอยกระทงไว้อย่างลงตัวในราคา 16,990 บาทต่อท่านสำหรับตู้ Passenger Car และราคา 71,000 ต่อ 72,000 บาทต่อห้อง Group Car รวมจำนวน 4 ท่านต่อห้อง ตั๋วรถไฟไปกลับเดินทางด้วยขบวน Royal Blossom ทุกวันระหว่างวันที่ 3 ถึง 6 พฤศจิกายน 2568 พร้อมพ่วงขบวนรถนอนปรับอากาศ JRW สำหรับค้างคืนแรกบนขบวนรถไฟ อาหารและเครื่องดื่ม 8 มื้อ บนขบวนรถ 4 มื้อภาคพื้น 3 มื้อและอาหารว่าง 1 มื้อ ค่าบัตรเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวและอุทยาน ประวัติศาสตร์ทุกแห่ง รวมถึงชมการแสดง Light Sound สุโขทัย อาหารและเครื่องดื่ม 8 มื้อ บนขบวนรถ 4 มื้อภาคพื้น 3 มื้อและอาหารว่าง 1 มื้อ ที่พักโรงแรมตลอดเส้นทาง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตั๋วที่ระลึกสุดพิเศษเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำของการเดินทาง สำรองที่นั่งก่อนใครจำนวนจำกัดเพียง 140 ที่นั่งผู้สนใจสามารถสำรองที่นั่งได้ที่สถานีรถไฟทั่วประเทศ หรือผ่านระบบ D-Ticket หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0962178458 คุณคิม และ 0942611009 คุณโยธิน หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คลิก